สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมรถกระบะพร้อมใช้งานรุ่นยอดนิยมอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ Toyota Hilux Vigo สามจุดศูนย์G รุ่นท็อปสุดเป็นรถปี สองพันหก นะครับ คันนี้ตัวถังสภาพเดิมๆนะครับ รับรองว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่าจมน้ำ ภายนอกเป็นสีบรอนซ์เงินสียังเงายังสวยดีอยู่นะครับ ไฟหน้าไฟท้ายไม่มีชำรุดแตกหักกันชนหลังของเดิมก็ยังอยู่ กระบะด้านหลังก็มีพื้นปูติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ สภาพของพื้นปูก็ยังสวยอยู่พื้นกระบะก็ไม่มีผุ ยางก็เป็นยางโยโกฮาม่าดอกหนาๆทั้งสี่เส้น ส่วนภายในก็เป็นเบาะหนังสีเบจทั้งคันนะครับ สภาพสวยสะอาดมาก เบาะไม่มีขาด คอนโซลและช่องแอร์ก็ไม่มีชำรุดแตกหัก แอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัยของเดิม กระจกหน้าต่างขึ้นลงได้ครบทั้งสองบานนะครับ แผงประตูสวยทุกบาน เบาะแคปด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสภาพสวยๆเลยครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเดิม สามพัน ซีซี รหัส หนึ่ง เค ดี แล้วก็ผ่านการใช้งานมาแล้ว สองแสน กับอีก หนึ่งพัน กว่ากิโลเมตร ห้องเครื่องเดิมหน้าตาเดิมนะครับ คานหน้าเดิมฝากระโปรงเดิมไม่มีชนหนักแน่นอน ภาษีพรบก็หมดอีกทีหนึ่งเดือนพฤษภาปี หกเจ็ด ส่วนค่าตัวรถคันนี้ผมก็ตั้งเอาไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถรุ่นท็อปสุดสภาพเดิมๆนะครับ Toyota Hilux Vigo สามจุดศูนย์G ปี ศูนย์หก ใครที่สนใจก็สามารถนัดดูรถได้ทุกวันนะครับ พิกัดอยู่ที่ซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ กรุงเทพ ช่องทางการติดต่อและรายละเอียดอื่นๆ ผมขอใส่ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ